สวัสดีค่ะ ตอนนี้น่าจะช่วงเวลา 12 นาฬิกา 48 นาทีจะบ่ายโมงแล้วนะคะ ตรงนี้เราอยู่ที่ทางเข้าเมืองยะลานะคะ ทางเข้าอำเภอเมืองยะลา ซึ่งเป็นถนนสายหลักนะคะ ที่จะเข้าเมืองยะลาจากจังหวัดปัตตานีทั้งเส้น 410 เส้น 418 นะคะ น้ำท่วมหนักเลยนะคะ และน้ำท่วมตรงนี้นะคะ คอสะพานค่ะ ไม่สามารถที่จะใช้รถทุกชนิดนะคะ เข้าไปในเมืองยะลาได้แล้ว วันนี้มาจากที่บ้านอะไรนะ ใช่ไหม ค่ะ คนติดอยู่ตามบ้านเต็มเลยนะคะ และน้ำท่วมสูง ตอนนี้กำลังมีการใช้เรืออพยพนะคะ ของทุกหน่วยงานไปยังบ้านหน้าถ้ำบ้านท่าสาบ เดี๋ยวจะสอบถามจากทางสารวัตรกำนันนะ ที่ตำบลนู่นรถตำรวจ มีรถโปลิสด้วยนะ นี่รถแบบคล้ายๆรถทหารนะรถ ใช่ไหมเหมือนพวกรถถังวี่ใช่ไหมแต่นี่ของทางของตำรวจ <coughs> มีพยพคนมา เห็นไหมคะ ตอนนี้คือน้ำท่วมอ่ะ น้ำเชี่ยวแรงมาก ไม่ต้องเดินตามพี่ เดี๋ยวหาทางที่เข้าไปข้างใน จะมาคุยกับสารวัตรกำนันน่ะ สารวัตรอยู่ไหนละ น้องมาจากบ้านไหน มาจากที่ไหน
มาจากข้างในเนี่ยครับ
เอาเหรอ แล้วลุยน้ำมาเหรอ
ครับผม
เดินลุยน้ำมา
เดินลุยมาตั้งแต่เมื่อคืนเลยครับ
ฮะ
เมื่อคืนครับ
แล้ว นอนไปพักตรงไหนมา
นอนอยู่ในรถบนสะพานนี่ครับ
อ๋อ นอนรถบนสะพาน เอารถหนีน้ำมา
ครับผม
บ้านอะไรนะ เราอยู่บ้านอะไร
มีมุดนะครับที่อยู่ข้างใน
อ๋อลิมุด
ใช่ครับผม
อ่าฮะ น้ำแค่ไหนแล้ว
ตอนนี้น่าจะ ประมาณคอได้แล้วครับโอ้โห
หนักมาก นี่เรือไปไหนอะเรือไปไหนอะ เรือไปไหนคะเรือ ข้างในเหรอไปรับคนเหรอคะ ไปด้วยได้ไหมอะ ไปทำข่าวหน่อย เดี๋ยวไปเอาคนก่อน อยากจะไปไอ้นี่ไงสารวัตรกำนันไปไหนแล้วเมื่อกี้ เอาสารวัตร สารวัตร เย้เย้เย้ เรียกแกหน่อยดิเรียก แล้วเมื่อกี้ผู้ใหญ่บ้านไปไหนละ เขาไม่อยู่เหมือนกันอยู่ข้างในเหรอ
บ้านนู่นอยู่ที่เรือ
อ๋อ ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ อ่ะเดี๋ยวเรียกแกมา งั้นเดี๋ยวเราใครเล่าให้ฟังก็ได้ตรงข้างในคือบ้านอะไรบ้างนะ
แล้วปั่น
บ้านอะไรบ้างนะ
ไม่รู้
ฮะ ไม่นี่หนีมาจากบ้านไหน ไปดูด้านในมาแล้วเป็นไงนั่นเล่าให้พี่ฟังก่อนแป๊บนึงข้างในหมู่บ้านอะไรบ้าง
หมู่บ้านดิมุดครับ
ลิมุดเหรอคะน้ำแค่ไหนได้แล้วคะ
ใช่ครับ น้ำก็น่าจะ ประมาณ3 เมตรนะ 3 4 เมตร
มัน 3 เมตรแล้วเหรอ
3 เมตรประมาณครับ
มันติดแม่น้ำปัตตานีเหรอ
แล้วแต่ ใช่ครับติดกับแม่น้ำปัตตานี
น้ำมันขึ้นกี่โมง
น้ำขึ้นตั้งแต่เมื่อวานครับ เมื่อวาน
มันขึ้น บนถนนตั้งแต่
อืม
เมื่อคืน
อ๋อตั้งบนถนน
แล้วก็ประมาณตี 2 มึงข้ามถนน
ก็ข้ามถนนเลย
ใช่ครับใช่
ฝั่งซึ่งตรงนี้เป็นถนนสายหลักที่จะออกเมืองยะลานะคะไปทาง
ใช่ครับ
410 แล้ว 418
ทาง ใช่ 418ครับ
ก็ไม่ได้เลย
ไม่ได้
เส้นที่เราจะไปตรงหน้าถ้ำตรงท่าสามนี่ต้องใช้เรือเข้าไปแล้ว
ใช่ครับ
ใช่ครับไม่สามารถสัญจรได้เลย
ไม่สามารถสัญจรได้
ใช่ครับ
<coughs> นี่รถที่ติดอยู่บนสะพานแต่นั้นถ้าพี่เดิน ไปดูบนสะพานก็ที่จะเห็นน้ำก็ต้องเดินลุยน้ำแบบนี้ไป
ใช่ครับ
น้ำมันเชี่ยวไม่ถ้าข้ามตรงสะพานนี้
น้ำเชี่ยวใช่ครับ ข้ามสะพานขึ้นสะพานไม่ได้
ยังพอได้ไหม เหรอ ยังพอไปถ่ายบนสะพานกันไหม
ดูเหรียญดีๆพี่
มันแบบ มันเชี่ยวอ่ะ
ดูเหรียญดีๆ พี่ต้องหลบช่องนี้ให้ได้ก่อนหลบช่องนี้พี่ต้องไปข้ามตรงนู้น
พี่ แบ ไอ เดินไปที่สะพานอ่ะ เดินที่สะพานไปถ่ายภาพบนสะพานอ่ะ แบ พาไปหน่อยสิ ไปไหมมิกไปได้ไหม ไอเนี้ยค่ะทางไปตามแนวนะช่วยจับพี่ไปหน่อยสิพี่ต้องถือร่มด้วย โอ้ย ไปมึงนะ ไอนี่มัน
ระวังกระเป๋าครับเปียก
ค่ะเดี๋ยวเปียก เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ครับ บอกพี่เขาเดินตามแนวนี้เลย
ตามแนวนี้นะ
เพราะว่าทางนู้นเดี๋ยวเผื่อมันนี่เดินตรงไปเลยครับเดินตรงไปเลย
มิก มาต่อพี่เนี่ย ตอนนี้เราอยู่ที่ทางเข้าเมืองยะลานะคะทางเข้าเทศบาลนครยะลา
ลองต่างระดับนะครับ
ถนนสาย 410 หรือว่าที่จาก 418 มาทางเข้าเมืองเนี่ยน้ำท่วมเต็มเลยนะคะ แล้วเนี่ยค่ะ เรา รถไม่สามารถที่จะเข้าไปในเมืองยะลาได้ทั้งจากเส้น 418 นะคะ มา ตรงเส้นที่แม่ลานมันก็ยังท่วมอยู่ใช่ไหม
ครับ
มันมาไม่ได้เป็นระยะเลย น่าจะติดตั้งแต่ที่แม่ลาน
ใช่ ใช่ครับ
แล้วก็ตรงนี้ที่ทางเข้าเทศบาลตำบลท่าสาบ ใช่ไหม
ใช่
น้ำท่วมหนักเลยตั้งแต่กี่โมงนะน้อง
ตั้งแต่เช้าแล้วครับตั้งแต่เมื่อคืนแล้วครับ
แล้วที่ตอนนี้มีคนที่แบบว่าขอความช่วยเหลือจากบ้านหน้าถ้ำบ้านท่าสาบ
มี อีกเยอะครับมีอีกเยอะมีอีกเยอะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้ก็คือ
เพราะว่าตอนนี้ ความช่วยเหลือต้องการอีกเยอะเลย
ก็ ต้องการความช่วยเหลือเยอะแล้วคือเส้นทางที่จะเข้ามายะลาเนี่ยลำบากไงอันนี้ถนนดารุสลามเนาะเทศบาลนั้น
ลำบากครับ ใช่ก็จะมีของกู้ภัยของ
ตึงแล้วก็ของพี่ชัย
ตอนนี้ร่วมกตัญญูปอเกตือ
มา ร่วมกตัญญูมาถึงแล้ว
กำลังเราถึงแล้ว แล้วก็เห็นมีทาง ตำรวจเมื่อกี้เอารถเนาะ
ตำรวจภาคศาสตร์
นะคะตำรวจท่าสาบเหรอ
ของร้อยอส
นี่นะคะ ดูสิคะคือรถไม่สามารถเข้าเมืองยะลาแล้วรถติดกันอยู่บนสะพานเต็มไปหมดเลย ที่สะพานเลี่ยงเมืองนะคะ แล้วก็คือเส้นทางหลักสมมติถ้ามา418คือไม่ได้แล้ว ขอบคุณมากค่ะพี่ แล้วก็ เส้นทางหลักไม่ได้แล้ว สองก็คือว่าเส้นที่จะไปผ่านค่ายสิรินธร จะไปปัตตานีเข้าอำเภอยะรังนะคะ ทางจากถนนซีโรรสที่จะข้ามไปจนถึงหน้าค่ายสิรินธรน้ำก็ท่วมเต็มรถยนต์จมน้ำอยู่เต็มไปหมดเลยดิฉันเพิ่งไปที่นั่นมาเมื่อเช้านะคะ จะพยายามที่จะเอารถ ออกมาจากในเมืองยะลาเพื่อที่ว่าจะได้สะดวกในการจะไปทำข่าวในจุดอื่น แต่ตอนนี้ก็เหมือนติดเกาะอยู่ในยะลาแล้วค่ะ ไม่สามารถเอารถจากเมืองยะลาได้นะคะ ถูกล้อมรอบไปด้วยน้ำค่ะ เพราะว่าจะเอารถนะคะรถยังอยู่ฝั่งนู้นนะคะ จะเอารถข้ามมาฝั่งนี้เพื่อที่จะออกไปดูน้ำที่จะนะนะคะ เพราะว่าบ้านที่อำเภอจะนะน้ำท่วมนะคะ อยากจะไปทำข่าวที่จะนะด้วยก็ไปไม่ได้แล้วนะคะ บอกพี่น้องที่จะนะคงไม่สามารถไปได้แล้ววันนี้ เพราะว่าติดเกาะอยู่ที่ยะลานะคะ ติดน้ำอยู่ตรงนี้ นะคะ น้ำเต็มไปหมดเลย แล้ว เส้นที่จะไป ผ่านถนนชิโร่ผ่านตลาดเก่าจะไปทางอำเภอยะรังเพื่อจะเข้าปัตตานีก็ไม่ได้และเดี๋ยวน้ำพวกนี้ก็จะลงไปที่ปัตตานีนะคะ เส้นทางก็จะถูกตัดขาดเรียกได้ว่าตอนนี้ที่ยะลานะคะ ติดเกาะนะคะ ไม่สามารถออกไปได้แล้วค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูสภาพน้ำนะคะที่ขึ้นมา แล้วก็เนื่องจากว่าแม่น้ำปัตตานีระดับน้ำสูงล้นตลิ่งนะคะ นี่นะคะเห็นไหมคะ รถจมน้ำอยู่เยอะมากเลยค่ะ กองอำนวยการ ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะคะก็เรียกว่า จมน้ำไปแล้ว แล้วก็นี่ค่ะ รถที่จมน้ำอยู่บนถนนก็เต็มเยอะมาก นะคะ ฝั่งนู้นคือฝั่งจะเข้าเมืองนะคะเราเข้าเมืองยะลาจากเส้นนี้ไม่ได้แล้วจริงๆเมื่อเช้าเราพยายามที่จะเอารถ เพื่อจะไปทำข่าวด้านนอกก็ไปไม่ได้ นี่นะคะ แล้วก็ก่อนหน้านี้นะคะชาวบ้านก็เอา รถยนต์ รถมอเตอร์ไซค์นะคะหนีน้ำมาไว้บนสะพาน จำนวนมากเลยจนเหลือ นึงนะ <coughs> นี่นะคะขนทีวีตู้เย็นเครื่องซักผ้ามา รถจอดแน่นเอียดเลยนะคะ หนีน้ำกัน นี่ค่ะรถติดอยู่เต็มเลย รถกระบะรถทัวร์ ฝั่งนั้นมองเห็นปะ น่าจะไปตรงกลางสะพานอ่ะ ฝนก็ตกลงมาตลอดเลยนะคะ โอ้โห แสดงว่าตั้งแต่เช้าเลยอ่ะ ถ้าเราจะมาเมื่อเช้าถ้าเราจะมาออกทางนี้เราก็ออกไม่ได้แล้วอ่ะ โอ้โหหนักเลยอ่ะ
โหนี่ลึกน่าจะลึกเลยเนี่ย
ลึกมาก เที่ยวด้วย
น้ำวนด้วยน้ำวนด้วย
มันวนเหรอ
เนี่ยมีวน
เดี๋ยวดูฝั่งนี้ก่อนเนี่ย ฝั่งนี้มันคือ โอ้โห หนักเลยอ่ะ ตอนนี้หนักทุกพื้นที่เลยนะคะของ4จังหวัด ยะลาน่าจะหนักสุดอยู่เวลานี้นะคะเพราะว่าน้ำ ที่ท่วม ที่ยะลานะคะฝนเนี่ยน่าจะสะสม2วัน700กว่ามิลแล้วโอ้ตอนนี้นะคะถนนที่418กลายเป็นทะเลไปแล้วนะคะ น้ำแบบ แล้วก็น้ำขึ้นเรื่อยๆน้ำเชี่ยวแล้วนั้นมีเรือพยายามที่จะ พายเรือ กัน หนีอพยพมาคนที่บ้านหน้าถ้ำท่าสาบที่ว่าขอความช่วยเหลือตอนนี้ต้องรอเลยนะคะเพราะว่าเรือที่จะไปก็ต้องไปจากจุดตรงนี้ค่ะจุดเชิงสะพาน ที่เช่นที่จะไปยะหาตรงทางนี้ก็ไม่ได้นะคะไปไม่ได้แล้ว โอ้โหตรงนี้กลายเป็นแม่น้ำไปเลยค่ะ ตายตายตาย หนักจริงๆนะคะ ตอนนี้อยากให้ช่วยกันแชร์นะคะแจ้งข่าวนะคะไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกหน่วย ที่จังหวัดยะลานะคะน้ำท่วมหนักแล้วก็ปิดเส้นทางเข้าเมืองยะลาเส้นทางหลักนะคะไม่ว่าจะเป็นเส้น 410 จากโคกโพก็มีน้ำท่วมหนักเส้น 418 นะคะเส้นจุดตัดที่จะผ่านอำเภอแม่ลานรถก็เข้ามาไม่ได้แล้วและโดยเฉพาะนี่นะคะเส้นที่จะเข้าเมืองยะลาน้ำท่วมถนน 418 เต็มพื้นที่เลยค่ะทั้งสองฝั่งนะคะไม่สามารถเข้าเมืองได้รวมถึงเส้นจากถนนซีโรรถมุ่งตรงผ่านค่ายสิรินธรเพื่อที่จะไปออกอำเภอยะลังจังหวัดปัตตานีก็ไปไม่ได้เช่นเดียวกันค่ะคนยะลากำลังติดเกาะอยู่นะคะ เมืองยะลาทั้งเมืองนะคะก็กำลังจมน้ำค่ะเพราะว่าน้ำขึ้นเรื่อยๆฝนตกหนักมา2วันตอนนี้ยังไม่หยุดตกนะคะถ้าใครดูข่าวนี้อยู่ช่วยกันแชร์ช่วยกันแจ้งด้วยนะคะว่าที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้รวมถึงที่จังหวัดสงขลาบ้านพี่แอมที่อำเภอจะนะน้ำท่วมหนักเช่นเดียวกันนะคะอยากจะออกไปทำข่าวที่จะนะก็ไปไม่ได้ค่ะ โอ้ดูเด้
เส้นนี้ไปหน้าทางพี่
โอ้โหนี่ไงเส้นไปยะหาน่ะนั่นเรือปะที่เต็นท์นั่นน่ะ
เรือ
เรือหลายลำเลยที่ไปขยับไปตรงนี้อีกนิดนึงตายแล้วเราตรงนี้คือเป็นทะเลเป็น แบบกว้างมากแล้วน้ำสูงมากเลยนะคะ และตอนนี้คนติดอยู่เยอะมากนะคะที่ ขอความช่วยเหลือมาจากบ้านหน้าถ้ำตำบลท่าสาบต้องรอนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะให้ดูภาพก็จะตกใจ โอ้ อ๋อนี่อยู่ในรถ กินข้าวกันหรือยัง
คะ
กินข้าวกันหรือยัง
เพิ่งไปซื้อเซเว่นมา
คือเซเว่นที่ปั๊มเหรอเดี๋ยวลุยน้ำไปเหรอ
ใช่ ขาไปลุยได้ขากลับ ผู้ประสบภัยต่อ
ขากลับคือเต็มเลยมาจากบ้านไหนกันนะ
ใช่
มาจากตาแค่จะไปทางโตกลับบ้าน
อ๋อไปไม่ได้เลยตอนนี้น้ำมันเต็มแล้ว
อ๋อเต็มหมดเลยเหรอ
คือไม่ไงตรงนี้เราลงไม่ได้ไงพอลงตรงนี้ถ้าลงตรงนี้ได้ก็ยังพอ
อ๋อ
เส้นอะไรอ่ะเส้นธง ที่จะเข้าไปมาบางกอกพวกนั้นอ่ะมันก็มีน้ำแล้วจะไปทานโตเหรอ
อ๋อ ใช่ใช่
ไม่ทานโตแต่ทานโตไม่จมไง
ทานโททานโทไม่จม
แต่ว่าเดี๋ยว น้ำตรงนี้มันเต็มมากพี่ว่าเราต้องน่าจะติดอยู่ตรงนี้แหละไม่สามารถเอารถไปได้จนกว่าน้ำตรงนี้จะลดแล้วพอจะเอารถ
ออกได้
ออกได้
ประมาณกี่วัน
กี่วัน
ใช่
หลายวันอยู่
พี่คิดว่าน้ำมันขึ้นเรื่อยๆ
ใช่น้ำยังไม่ลงน้ำขึ้น
เรามาจากเราติดไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่เมื่อคืนเหรอ
อ๋อไม่หนูมาตอนเช้า
ตอนเช้าก็ติดแล้วเอารถข้ามไปไม่ได้แล้วจะไปบ้านที่ทานโตนะคะเอาใจช่วยด้วยนะเดี๋ยวพี่ขอดูตรงน้ำฝั่งนี้แหละ ต้องรอดูตรงนี้ให้ถ้ามันพอมีจังหวะไปได้แล้วค่อยไปแต่ถ้ายังไปไม่ได้ก็ยังไม่อยากให้ไป เพราะว่าก็ไม่แน่ใจว่าข้ามไปฝั่งนู้นแล้วแต่ถ้าจะมีทางเลาะที่จะไปทานโตได้นะจะไปได้อยู่ จ้ะจ้ะ ไหนอะ โอ้โห
มองไปนู่นน่ะ
อะไรนะใช่
เนี่ยแล้วมีเรือไป
สุด ไหน
มีเรือไปลำนึง
เออเดี๋ยวเราค่อยไปขอเรือเข้าไปแต่ว่าสุดลูกหูลูกตาเลยอะน้ำอะ
มองกลับไปถนนฝั่งนู้นติดเกาะ
ใช่ หนักกว่าปีที่แล้วนะเนี่ยหนักกว่าปี ที่แล้วที่น้ำท่วมที่นราธิวาสนะหนักกว่าปี66เรียกว่าหนักที่สุดในจังหวัดยะลาหนักในประวัติศาสตร์ของยะลาเลยก็พูดได้นะเนี่ย เพราะว่าคนยะลาบอกว่าหนักสุดในรอบ68 ปีปี2499แต่ตอนนี้คือที่เห็นนะคะ เป็นทะเลเลยค่ะ นู้นเส้นไป418นะไม่ได้เลยอ่ะมิ โอ้เห็นไหมคะตรงนี้จริงๆคือถนนนะคะ ถนนที่จะไป อำเภอยะหาจังหวัดยะลาอ้าวเรือติดเหรอ เรือติดลมเหรอคะ ฮะ โอ้ หมดเลยอ่ะ เรือติดอ๋อเรือจะไปไหนอ่ะ เรือจะไปไหนกันคะ โอ้เดี๋ยวต้องถ่ายไปฝั่ง418นั่นด้วย โอ้ มาไม่ได้แล้วจริงๆอ่ะนี่ออกติดเกาะแล้ว โอ้โห นี่คือเส้นที่จะไปยะหาแล้วก็เส้นจะไป410นะคะที่จะไปโคกโพปัตตานีไปไม่ได้แล้วนะคะเต็นท์ที่ตั้งเป็นกองอำนวยการในการช่วยเหลือก็จมน้ำไปหมดสองฝั่งเต็มไปด้วยน้ำเนื่องจากว่าแม่น้ำปัตตานีล้นตลิ่งนะคะ น้ำท่วมในพื้นที่ อำเภอเมืองจังหวัดยะลาอย่างที่เห็นตำบลท่าสาบนะคะมุ่งหน้าไปที่อำเภอยะหาก็น้ำท่วมหนักเลยนะคะ รถ ติดอยู่ตามท้องถนนเต็มเลยแล้วก็นี่นะคะทางเข้าเมืองยะลา ทางเข้าเมืองยะลาเดี๋ยวเราถ่ายไปตรงเส้น410น่ะข้างล่างอ่ะเออไม่ใช่เส้น418อ่ะ เต็มเลยอ่ะ ที่เรานี่ดีนะเรามาถ้าเรามาเมื่อเรามาตอนเช้าวันนี้เราเข้าไม่ได้แล้วเว้ย นี่เรามาจากหาดใหญ่เมื่อวานเราพอเข้าได้นะ อะไรนะ
รถเขาก็รอ
เออเหมือนติดกันเป็นช่วงๆเลยอ่ะ และไอ้รถนั้นนะถ้าขึ้นมาไม่ได้นะก็จะติดจมน้ำนะ อ้าวแบร์กินข้าวยัง
นะ
ได้กินข้าวยัง
กินขนมปังอยู่
มีขนมปังเหรอ บ้านแบร์อยู่ตรงไหน
เออ บ้านอยู่ข้างในนี่
ข้างในน้ำท่วมหมดแล้วเลย
เออ หมดแล้ว
แล้วมีคนออกมากันหมดยัง
ออกมาหมดแล้ว
ชื่อหมู่บ้านอะไร
ถ้าสาบเนี่ย
บ้านท่าสาบ โอ้โห ถึงหลังคาหรือยัง
ฮะ
ถึงหลังคาไหม
ไม่ได้ขึ้นหลังคาที่แต่น้ำในบ้านเต็มเลย
อืม
เข้าบ้านไม่ได้ไปซื้อขนมปังเซเว่น
เออเออหาอะไรกินก่อนนะ น่าจะอีก นั่นแหละฝนก็ยังตกน้ำคงขึ้นอีก
เออ เออเออ
แต่บ้านแบร์ปลอดภัยแล้วใช่ไหม
ปลอดภัย
โชคดีโชคดี
ครับครับ
อ๋อ นี่คือถนนสาย418นะ นิกระวัง โอ้ เป็นทะเลเลยอ่ะ นี่คือเส้น418โอ้ หมดเลยนะเนี่ย บ้านท่าสาบ ตายแล้วค่ะ โอเคค่ะ ฝนตกหนัก เดี๋ยวขอพักการรายงานตรงนี้สักครู่หนึ่งนะคะ แต่กำลังจะบอกว่าด้านหลังดิฉันคือถนน 418 นะคะ เส้นจากจังหวัดปัตตานีมาที่อำเภอเมืองจังหวัดยะลาน้ำท่วมเส้น 418 เป็นระยะเลยนะคะ จากจุดนี้ไปที่จะไปผ่านอำเภอแม่ลานจังหวัดปัตตานีแล้วไปยังอำเภอเมืองปัตตานีจากจังหวัดยะลาไปไม่ได้แล้ว แล้วก็ ที่จะเข้าเมืองไปเมืองยะลาก็ไปไม่ได้เช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่า ฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องแล้วก็ น้ำ ท่วมหนักนะคะ แล้วก็นี่นะคะ เส้นที่จะเข้าไปเมืองยะลาทั้งจาก 410 418 ไปไม่ได้แล้วย้ำนะคะ ตอนนี้ยะลาติดเกาะนะคะ ช่วยกันกดแชร์ด้วยนะคะสถานการณ์น้ำท่วมในยะลาวิกฤตหนักมากนะคะ น้ำล้อมรอบนะคะ แล้วก็มีพื้นที่ที่น้ำไม่ท่วมเพียงเล็กน้อยเท่านั้นในเขตเทศบาลนครยะลาแล้วก็เขตอำเภอเมืองยะลาที่น้ำท่วมเต็มพื้นที่แล้วนะคะ ก็ขอให้ มีการระดมกำลังช่วยเหลือประชาชนที่จังหวัดยะลาด้วยค่ะ